วิธีการทำปกบัวนะคะ ก็ <coughs> อันดับแรกเลย ลดคอตามขนาดที่เราต้องการนะ เสร็จแล้วเอาสายวัด มาจับตั้ง ตรงนี้คือปลายซิปด้านหลังนะคะ ที่เราจะวางจับตั้งอย่างนี้เลย วัดสายนะคะ จับตรงนี้มาว่าคอหลังเราได้เท่าไหร่ สมมติว่าอันนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ให้เราเขียนไว้นะคะว่า เก้าจุดเจ็ด อันนี้คือคอหลัง เสร็จแล้ววัดมาจนถึงตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ดูที่สายวัดนะ ให้สายวัดตั้งตลอดเวลา อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เราก็ทดไว้นะคะ อันนี้คือรอบคอ หลังจากนั้นพอเราได้รอบคอเสร็จให้มาหากระดาษมานะคะ แล้วก็หาเส้นฉากของมันก็คือตีด้านข้างแล้วก็ด้านล่างให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วให้ใช้ตรงนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้ วัดมาให้ได้เท่ากับเมื่อกี้ ความยาวรอบคอ ยี่สิบสามจุดห้า อันนี้อย่างง่ายนะ เป็นปกบัวแบบอย่างง่ายเลย ยี่สิบสามจุดห้า แล้วก็ตีขึ้น หลังจากนั้นคอหลัง เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ด แล้วก็วัดขึ้นไปข้างบนด้วย เก้าจุดเจ็ด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตี หลังจากนั้นให้แบ่งครึ่งระหว่างคอตรงนี้ เส้นกลางตรงนี้นะคะ เส้นรอบคอกับเส้นคอหลังได้เท่าไหร่ อันนี้ครูกะเอานะ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ให้วัดขึ้นมาอยู่ที่ครึ่งเซน หรือใครจะเอามากกว่านั้นก็ได้ใช้หนึ่งเซนก็ได้นะ อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ได้ฟิกนะ เสร็จแล้วก็ตีฉาก อันนี้ครูทำที่หนึ่งเซนให้เราเห็นก่อนนะ เราจะได้เห็นง่าย นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้วัดลงมาครึ่งเซน ความกว้างของปกบัวเบสิกพื้นฐานเอาที่ อ่า แปดขึ้นไปนะ ความกว้างของปกบัวว่าเราจะเอาเท่าไหร่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วแต่เราเลย ตรงนี้ครูใช้อยู่ที่จากนี่นะ ฐานนี่ขึ้นมานี่อยู่ที่เก้าเซน ตรงนี้ครูก็เอาเก้าเซนนะครูก็ตีมาหากัน นี่ แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เอาไม้โค้งหัวนกแก้ว ไม้โค้งหัวนกแก้วนะคะ มาทำตำแหน่งของตัวนี้ ตรงนี้ครึ่งเซนนะ แล้วเราก็เอาตรงนี้ค่ะ วาง ปึ๊บ ตัวนี้ก็ตลับขึ้นมาแบบนี้ แบ่งเส้นตรงนี้ให้มัน smooth นะคะ จำเสมอนะ เสร็จพอได้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ค่ะ เราต้องการเป็นบัวแหลมบัวมนหรือว่าตัวปิ้นแค่ไหน ตรงนี้กระดาษของครูจำกัดนะ ครูก็เลยใช้อยู่แค่กว้างขึ้นไปอีกแค่สองเซนนะคะ ตีขึ้นไปแบบนี้ แต่ใครทำได้มากกว่านี้ก็ได้นะ ไม่ อันนี้ไม่ผิดเลย แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็วาง ความสูงตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราออกแบบของปกเลยว่าเราจะใช้เป็นปกบัวแหลมแค่ไหน อันนี้แบบปกบัวแหลมแบบไม่มีฐานปกนะ บัวแหลมบางอันใช้เป็นฐานปกคอเชิ้ตข้างล่างก็มีนะ อ่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือสันทบ ทีนี้เวลาเราจะทำ เราก็มาเช็คอีกทีนึงว่าตรงนี้มันได้ตามที่เราอยากได้หรือยัง นี่นะ มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบสามจุดห้า ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้เวลาเราพับปก ถ้าจะเพิ่ม เพิ่มความละเอียดอีกนิดนึงนะ เวลาเราพับปกตรงนี้คือครึ่งหนึ่งของมัน ถูกไหมคะ ตรงนี้มันจะงุ้มไปคอหลัง ให้หนูใช้วิธีนี้มาช่วยชีวิตก็ได้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคนะ แบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็ตีเส้น ทีนี้ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดมานี่ ตรงนี้ตัดมานี่ ให้มันแยกบานออก ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แล้วแต่งเส้นโค้งตรงนี้ใหม่ แล้วตรงนี้ใหม่ มันก็จะได้ปกที่ตรงนี้กว้างขึ้น เวลาเราพับตัวปกบัวค่ะ ตรงข้างหลังตรงนี้ มันจะไปกับ balance ไปกับคอแผ่นหลังเสื้อ ตรงนี้ค่ะ มันจะแนบไปเลย มันจะแนบขึ้นนะคะ อันนี้คือเทคนิควิธีนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบัวแหลมนะ แต่ถ้าหนูอยากได้เป็นบัวมน หนูก็แค่เอาตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้คือบัวมน เรียบร้อยแล้วค่ะ